มาเนี่ยก็จะ
ทุกคนบอกตรงกันหมด
ใช่เรียกร้องตรงกันหมดแล้วถ้าออกมาก็จะช่วยลดกระแสส่วนหนึ่งที่ส่งผลไปถึงตัวของน้องคนขับด้วยพอสมควรนะครับถ้าออกมานะ
เมื่อวานนี้เนี่ยผมคุยกับแม่ของดร.ศาสตราเช้าเที่ยง
ครับผู้เสียชีวิต
ครู แล้วก็ลูกพี่ลูกน้องท่านผู้ชมหลายท่านคงได้ดูในช่วงเจาะข่าวเด่น ออกมาหลังรายการเนี่ยผมถาม ทางนั้นติดต่อมาไหม ไม่ติดต่อไปเลยฮะ ไม่ติดต่อเลย ไปฟังบางช่วงบางตอนดูนะฮะเด็กคนหนึ่งซึ่งเรียนอยู่ในโรงเรียนต่างจังหวัด ที่ราชบุรี พ่อกับแม่เนี่ยแยกทางกัน เป็นเหลนของแม่ทวินคนนี้
ครับ
จริงๆแล้วเป็นเหลนสักเป็นเหลนขอมาเลี้ยงตั้งแต่8 เดือน
ครับ
ไม่เคยคิดว่าตัวเองมีปัญหาที่ไม่มีพ่อมีแม่ที่แท้จริงอยู่กับแม่ทวินเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กขายพวงมาลัยหลังกดหลังแข็งร้านเล็กๆ
แล้วก็ช่วยคุณแม่ขายพวงมาลัยมาตลอดเลยนะ
ขี่จักรยานส่งมาลัยให้แม่
อืม
ร้อยมาลัยช่วย
ครับ
ในจักรยานหน้า ก็เรียกกระเช้าหน้าจักรยานตะกร้าเนี่ยใส่หนังสือเรียนเจอครูคนไหนต้องคอยถามวิชานี้มันติดขัดยังไงไม่ส่ง
ตะกร้า
ตกเย็นกลับมาช่วยแม่ร้อยมาลัยขอเงินอีก3 บาทแม่ให้วันละ10 บาทขอเงินแม่อีก3 บาทซื้อกุยช่ายกิน3 ชิ้น แล้วกลับไปกินข้าวกับน้ำพริก กับแม่ที่บ้าน
อืม
เด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งไม่ต้องไปกวดวิชาที่ไหนแต่สอบติดเตรียมอุดมศึกษา
ครับ
วันที่ไปมอบตัวเข้าเรียน แม่จะให้นั่งแท็กซี่ไป ด็อกเตอร์ศาสตรายังบอกว่าไปรถเมล์ก็ได้แม่
ครับ
กินน้ำในร้านสะดวกซื้อ12 บาท ยังบอกแม่มันแพงนะ ประหยัดถึงขนาดกระดาษ short note เนี่ยใช้3 สี
อืม
เด็กที่ใฝ่รู้ใฝ่ดี17 ปี เอ็นติด สอบเทียบม.5 เอ็นติดแพทย์ เลือกที่จะ ไม่เอา สอบชิงทุนกพ.ไปเรียนต่อปริญญาตรีโทเอกสาขาชีววิทยา จนเป็นด็อกเตอร์ในวัยแค่27
จบจากประเทศอังกฤษนะครับ
อายุ27เป็นด็อกเตอร์ ลูกแม่ค้าพวงมาลัย ร้านเล็กๆสร้างคนเป็นด็อกเตอร์ กลับมา5 ปีทำงานทำการที่สวทช.ไม่ซื้อรถ เพราะกลัวจะสิ้นเปลืองไม่อยากเป็นภาระยอมนั่งรถโดยสาร แต่ไปซื้อที่เตรียมจะสร้างบ้านให้แม่อยู่
ครับ
ลูกพี่ลูกน้องเรียนศิลปากร ส่งเสียให้เรียนส่วนหนึ่ง
อืม
แต่ตัวเองไม่ซื้อรถ
ครับ
นะฮะ กลับมาทำงานรับใช้ชาติแค่5 ปีเพราะเป็นทุนกพ.ยังไม่ทันได้ตอบแทนแม่อย่างที่เจ้าตัวตั้งใจ แม่อายุ80แม่บุญธรรมเนี่ยป่วยนะฮะคุณสาสิทธิ์ป่วย
ครับ
เจ็บป่วย
นี่คือภาพของดร.เป็ดแล้วก็คุณแม่แล้วก็คุณครูใช่ไหมครับ
ครูเนี่ยบอกว่าจ้างมาสอนพิเศษ
ครับ
ลูกไม่ได้อยากได้วิชาความรู้หรอก
ให้มาเป็นแบบอย่างเหมือนให้เป็นไอดอล
คนทั้งชุมชนทั้งตลาดทั้งโรงเรียนร้องไห้ แต่ทำไมครอบครัวของฝ่าย ไม่ติดต่อ ฟังบางช่วงบางตอนดูฮะ เขาเป็นไงฮะครู
เป็นคนเรียบเงียบเงียบแล้วก็ขยันเรียนขยันเรียนก็คือเขาปั่นจักรยานคุณแม่เขาให้ไปส่งมะลิส่งมาลัย
อ๋อเด็กๆที่ต้องช่วยแม่ส่งมะลิส่งมาลาย
ใช่มะลิปั่น
ไปส่งขาประจำนะคะ
ส่งขาประจำทีนี้เขาเจอครูคนไหนเขาจะรู้ว่าครูคนนี้สอนคณิตศาสตร์ครูคนนี้สอนวิทยาศาสตร์ในตะกร้าหน้ารถของเขาคือ
คือหน้ารถจักรยานขี่ไปส่งมาลัยให้แม่เนี่ย
หน้ารถจักรยาน ใช่ค่ะ
จะมีหนังสือเรียนเหรอ
หนังสือเรียนเต็มหน้ารถเลยค่ะเต็มตะกร้าใส่เป้ไว้
ฮะ ครับ
พอเจอก็จอดเลยเจอครูคนไหนก็จอดสวัสดีเสร็จแล้วถามโจทย์พร้อมไม่ใช่ว่า จะต้องไปเรียนพิเศษ แล้วดีค่ะครูจะ
ใฝ่รู้ขนาดนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้านั้นระหว่างปั่นเนี่ยหัวสมองเขาคงจะคิดแต่เรื่องเรียนใครที่เจอเขาเนี่ยจะช่วยเหลือและเมตตาอย่างแม่เนี่ยขายมาลัยดีเดี๋ยวนี้ขายได้น้อยลงเพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยคนช่วยซื้อเพราะลูกเก่ง
คือเป็นที่รักของคนในชุมชน
ชุมชนรู้จักหมดไม่ว่าจะร้านไหนในตลาดถ้าถามถึงเด็กคนนี้ว่าลูกร้าน ขายมะลิ
แม่หนิง
แม่หนิงเนี่ยทุกคนจะรู้หมดเลยว่าด็อกเตอร์ศาสตรา ทุกคนรู้จักหมด
เหมือนเป็นความภูมิใจของคนในชุมชนได้นะ
คนในจังหวัดคนโรงเรียนเลยทุกครูทุกคนในโรงเรียนร้องไห้ ที่รู้จักศาสตราทุกคนเสียดายหมดเพราะประเทศชาติ ผลิตคนดีแบบนี้มาแต่ยังใช้ยังไม่คุ้มค่าเลย มันเป็นการสูญเสียต้องบอกว่าสูญเสีย ทั้งโรงเรียนทั้งชุมชน
เลี้ยงลูกยังไงให้ดีขนาดนี้
ฉันก็ไม่รู้อะค่ะฉันดีไม่ค่าไม่ต้องสั่งสอนกันมากคนจะดีนะฉันก็นอนคิดบางครั้งก็บอกว่าเธอร้อยมาลัยเธอไม่เหนื่อยเมื่อเดินนั่งทั้งวันนะตัวก็อ้วนเจ็บหลังไหมบอกลูกดีอ่ะฉันก็ดีใจไม่รวยก็ช่างมัน ฉันลูกฉันขอเงินเรียนพิเศษมากตอนอยู่กรุงเทพ
ถ้าคนจะดีมันก็ดี
ใช่ค่ะคนจะดีดีเอง ฉันความคิดของฉันนะไม่ต้องว่ามากถ้าฉันจำได้
แม่อยากพูดอะไรถึงเขาไหมถ้าเขาตอนนี้เขามีโอกาสรับรู้อยู่
ฉันบอกได้คืนนะอยากได้ลูกคืน ฉันไปจับมือเขาตอนเข้าโรงอ่ะถ้าชาติหน้ามีจริงเรามาเป็นแม่ลูกกันอีก ฉันพูดอย่างนี้เรานั้นมาเป็นแม่ลูกกันอีกแล้วก็เป็นลูกจริงๆ ฉันพูดอย่างนี้ ฉันรักเขามากเป็นยังไงยังไงนะเขาทำให้เขาไม่มาหาฉันฉันอยากจะให้มาจ้อแจ้เหมือนคนไทยนะพูดกันแบบภาษาไทยๆเราอยากได้ลูกมาจ้อแจ้อย่างนู้นอย่างนี้นี่เขาทำตัวเหมือนฝรั่งรีบกลับมาเนี่ยคือว่าพูดน้อย
ครับ
เขาเป็นผู้ใครๆเขาสอนฉันว่าเธอเป็นแม่เธอต้องจำกันหนักๆลูกคนเรานะเป็นผู้ชายไม่เหมือนผู้หญิง ฉันอยากได้ลูกคืน
จากนี้ ในชีวิตเราคงหาเด็กใฝ่รู้อย่างนี้ไม่มีอีกแล้ว
แบบนี้ยาก
ค่ะก็จ้างเขาไปสอนหลานนะคะจ้างเข้ามาเลยบอกว่าครูไม่ได้ต้องการวิชาการจากเธอครูอยากให้เธอเป็นรูปแบบที่ดีของความมานะพยายามและเด็กรุ่นหลังจะได้เลียนแบบ
ครับท่านผู้ชมฮะ อีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฮะก็ต้องฟังจากทางอีกฝ่ายหนึ่งอย่างที่ว่า
ครับ
คือเด็กเนี่ยเราต้องยกเอาไว้ นะฮะเมื่อยังเป็นเยาวชนความรับผิดชอบก็ไปอยู่ในฝ่ายผู้ปกครอง
ใช่ครับ
นะฮะให้สัมภาษณ์รายการโทรทัศน์คุณบาสิทธิ์ฮะ
โดยเริ่มต้นประโยคคุณแม่บอกว่าฝากกราบขอโทษทุกๆคนครอบครัวที่สูญเสียและบาดเจ็บเราไม่หลบไปไหนแน่ๆแต่ขอให้กระแสในสังคมนั้นคลี่คลายลงไปกว่านี้ก่อนระหว่างนี้เนี่ยคุณแม่บอกว่าจะขอส่งป้าของเด็กไปเป็นตัวแทนในการกราบแสดงความเสียใจทั้งที่งานศพและก็ที่โรงพยาบาลตอนนี้เนี่ยครอบครัวคุณแม่บอกว่าทุกข์มากไม่มีใครได้นอนหลับเลยตั้งแต่เกิดเหตุทั้งความรู้สึกช็อกและก็เสียใจที่ลูกสาวเนี่ยไปทำให้เกิดอุบัติเหตุจนมีคนตายถึง8คน มีคนเอาเบอร์โทรศัพท์ของเราไปลงใน Facebook เอารูปของแพรวาไปลงมีโทรศัพท์เข้ามาด่าทอพวกเราตลอดทั้งคืน นอกจากนี้นะครับคุณแม่ยังบอกว่าดิฉันและสามีต้องกราบขอโทษจริงๆเราต้องย้าย ตัวน้องออกมาจากโรงพยาบาลวิภาวดีไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งแล้วก็ไปอีกที่หนึ่งตอนนี้อยู่โรงพยาบาลที่3แล้วเพราะว่ามีการเข้ามาขู่ทำร้ายร่างกายแล้วก็มาขู่ฆ่าทั้งจากโทรศัพท์และก็จากช่องทางอื่นๆรวมถึงบุกเข้าไปในห้องพักซึ่งเราก็เข้าใจในอารมณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมตอนนี้ทางโรงพยาบาลขอให้เราย้ายออกไปไม่ใช่เราตัดสินใจฝ่ายเดียวแต่ตอนนี้ลูกก็พักรักษาตัวอยู่ในที่แห่งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้หนีไปต่างประเทศเราหนีคดีได้แต่เราจะหนีความผิดไม่ได้หรอกค่ะอันนี้คุณแม่พูดอย่างนั้นนะครับ
ครับ
คุณแม่ยังบอกต่อบอกว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยลูกสาวเองก็ยอมรับนะครับว่าขับรถเร็วเพราะว่าจะรีบเอารถไปคืนเพื่อนเพราะว่าไม่ใช่รถของเรา ดิฉันก็คือคุณแม่เนี่ยไม่เคยอนุญาตให้ลูกขับรถไปข้างนอกแบบนั้น พอชนกันแล้วเนี่ยลูกติดอยู่ในรถเจ้าหน้าที่ไปช่วยลูกออกมาในสภาพที่กระจกเนี่ยทิ่มแทงไปอยู่ที่ก้นตัวลูกนั่งไม่ได้ก็เลยต้องยืนพิงขอบถนน ตำรวจขอดูบัตรแล้วก็ประกันตัวลูกสาวลูกสาวเนี่ยผิดแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าอายุ16ปีไม่มีบัตร ตัวน้องเองก็รีบกด BB บอกเพื่อนว่ารถชนแล้วก็ถามเรื่องการประกันของรถคันนี้ไม่ได้มัวแต่เล่น BB ตามที่หลายท่านเข้าใจ คุณแม่บอกต่อบอกว่าอยากให้ดูจากหลักฐานพยานทุกอย่างตัวน้องเองยอมรับว่าขับมาด้วยความเร็วสูงตอนเกิดเหตุรถตู้ก็กินเลนมาเลนในของลูกก็เลยต้องยิงไฟสูงขอทางพอรถตู้หลีกทางตัวน้องก็เร่งสปีดเพื่อให้พ้นแต่รถตู้กลับเข้ามาในเลนของน้องอีกก็ทำให้น้องเนี่ยหลบไม่ทันก็เลยพุ่งเข้าไปชนที่รถตู้ คุณแม่บอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้ตำรวจไปดูจากกล้องทุกกล้องถ้าน้องผิดจริงเราก็ยินดีให้น้องเข้ากระบวนการทุกอย่างนะครับคุณแม่บอกเพิ่มเติมอีกว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะเดินทางไปกราบทุกๆคนเพื่อไปแสดงความเสียใจอยากจะไปเยี่ยมตัวน้องเองก็เครียดบอกกับแม่ว่าเอาชีวิตหนูไปเลยได้ไหมทำไมหนูไม่ตาย ส่วนที่บอกว่าคุณพ่อของน้องเป็นทหารเนี่ยก็ยอมรับว่าเคยเป็นทหารจริงแต่ว่าตอนนี้เป็นทหารนอกราชการตั้งแต่อายุ39แล้วก็เป็นข้าราชการบำนาญไม่ได้มีอิทธิพลใดๆเลยผิดด้วยหรือที่เรามีนามสกุลแบบนี้
ครับ
ตอนนี้ก็ขอรวบรวมพยานหลักฐานแล้วเดี๋ยวก็จะออกมาแถลงต่อไปนะครับ